สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับ RolleiFlex ตัวนี้เป็น 2.8 นะรหัส ตามที่แจ้งมาก็คือ 604 ตรงตามนี้นะครับ 604 ตัวนี้โดนดัดแปลงมานะครับในหลายๆส่วน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของเคาน์เตอร์นับฟิล์มเนี่ย มีปัญหามาก ตามที่ผมถ่ายคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยมันไม่เตะกันบางส่วนมัน เหมือนจะงอ แล้วทีเนี้ยผมเห็นร่องรอยการจัดการเนี่ยคือสาเหตุที่ทำให้มัน นับฟิล์มไม่เดินเนี่ยมีหลายส่วนมากตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาประกอบผิดมาแต่จริงๆแล้วพอ ไล่เรียงระบบกลไกดูแล้วเนี่ย ผมว่าเขาตั้งใจ บางส่วนไขมาไม่แน่นเพื่อที่จะให้กลไกบางส่วนทำงานนะ ทีนี้ผมแก้ไขหมดละเดี๋ยวจะมา test ให้ดูแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือ ช่องมองภาพเนี่ย focus screen ตัวนี้เป็นของยาชิก้านะครับ แล้วทีนี้พอเป็นของยาชิก้าเนี่ย focus screen ยาชิก้าใช้2แผ่นแต่ของ Rollei เองเนี่ยใช้แผ่นเดียวนะครับพอใส่ของยาชิก้าไปเนี่ยปุ๊บ มันไปติดขัดกลไกในส่วนที่ crop frame เวลาเราโฟกัสเนี่ย โฟกัสแล้วมันจะยืดหดนะ คือมันจะมีกลไกในส่วนที่ crop frame อยู่ด้านในนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ย พอหมุนโฟกัสเนี่ยตัว crop frame มันจะทำงานแต่ทีเนี้ย ตอนนี้มันไม่ทำงานนะเพราะว่าผมไม่ได้ยึด น็อตภายในนี้กับมันคือไม่ได้ sync กันนะเพราะว่ามัน sync กันไม่ได้ถ้า sync กันเนี่ยมันจะติดเนื่องจากว่าเราใช้ focus screen ของยาชิก้านะครับแล้วช่างคนเก่าเนี่ยเขาก็ทำ เหมือนเขาใส่ focus screen มาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาลองแผ่น shim ตรงนี้2อันเพื่อให้หัวกะโหลกเนี่ยมันยกสูงขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้ ตัว focus screen เนี่ยไปติดกับกลไก crop frame อ่ะนะ แล้วทีนี้พอลองแผ่น shim ตัวนี้ไปมันก็ทำให้โฟกัสเนี่ยโฟกัสไม่ถูกต้องนะครับผมก็เลยถอดออกนะผมถอดออกตอนนี้โฟกัสเข้าโฟกัสที่เลนส์ตรงนี้เช็คละเข้าตรงนี้ก็เข้านะครับผมเช็คทั้ง2อันนะ สิ่งที่ถอดออกมาคือ เป็นส่วนที่แปลกปลอมออกมานะตัวนี้ปกติแล้วมันเขาไม่ใช้กันนะครับมันไม่มีนะอันนี้เป็นตัวที่เขาบิวขึ้นมาใหม่ตัวที่ช่างคนเก่าบิวเข้ามาใหม่นะ อันนี้ผมจะถอดคืนลูกค้าไปนะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์อะไร แต่ทีเนี้ย ตอนนี้ก็ทำงานได้ละมีสิ่งที่ไม่ทำงานก็คือ ในส่วน crop frame เวลา ยืด เวลาโฟกัสอะนะ แค่นั้นเอง ถามว่า focus screen โฟกัสได้ไหมมันก็โฟกัสได้นะครับใช้ตรง ผมเช็คดูละ ส่วนที่ต้องแจ้งต่อมาก็คือไอตัวเวลาเปิดฝาเนี่ยตอนแรกมันเปิดยากเนาะทีนี้มันเปิดได้ละแต่คือ มีสปริงบางส่วนมันอ่อนล้านะ ก็คือเวลาเปิดเนี่ยให้ดันด้านในเนี่ย ดันด้านในเนี่ยปุ๊บ นี่นะครับแล้วก็เปิด ผมรับโทรศัพท์แป๊บ มา ตามที่บอกนะครับคือเวลาเปิดเนี่ย ให้ดันตัวเนี้ย ดันไอ ตัวช่วยโฟกัสเนี่ย คือมันจะหย่อนลงมานะ ก็คือเวลาเปิดเนี่ยผมแนะนำให้ประคองมันนิดนึง แล้วมันจะเปิดได้ง่ายขึ้นส่วนตอนแรกที่มันเปิดมาแล้วมันติดติดขัดๆเนี่ยอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่มันงอนะ คือมีหลายส่วนที่มันงอมากตัวนี้ ตามที่ผมแจ้งแผ่นชิมตามน็อตต่างๆเนี่ย ในส่วนของด้านข้างในส่วนของด้านหน้าเนี่ยไม่มีมานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ไอตัว self timer เนี่ยเวลาตัวนี้เวลามันใช้เนี่ยก็คือ ขึ้นฟิล์มเสร็จแล้วก็ดัน self timer ลงมานะ พอดันลงมาเนี่ยปกติมันจะเด้งกลับของมันเองแต่ตัวนี้มันจะติดนะเนื่องจากไม่มีแผ่นชิมในนี้นะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูอีกทีนึง อ่ะทีนี้มา test อย่างแรกเลยเคาน์เตอร์นับฟิล์มอันนี้ผม test ไปละ1เฟรม test ที่ B ดีกว่า นี่ล้างแล้วนะครับเห็นไหมมันใสปิ๊งเลย ล้างแล้วทำสีที่ตัวเลขแล้วนะ อ่ะมาทีนี้มา test กัน ผมจะ test เคาน์เตอร์นับฟิล์มนะ นี่ไปถึง2แล้วกดทิ้ง3นะครับ4แล้วนะ5 6 7 8 9 10 11 12ทีนี้จะมาทำการ restart โดยการเปิดฝา หลังมันนะ พอเปิดไปเนี่ยปุ๊บมันจะยังไม่รีนะจนกว่าเราจะปิดมันอีกครั้งนะครับกลไกมันจะอยู่ในส่วนนี้นะ ก็คือถ้าเราปิดมันอีกครั้งเนี่ยเห็นไหม มันก็จะรีกลับไปที่0 ทีนี้ถ้าขึ้นอีกทีเห็นไหมมันก็จะเลื่อน เลข1ใหม่ นะครับพอเปิดเนี่ยปุ๊บ มันจะยังไม่ restart นะเพราะว่ากลไกมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย คือถ้าเราไปกดมันเนี่ยผมจะกดให้ดู เห็นไหม พอกดไปมันจะต้องดังแก๊กอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือ ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับ ต่อมา ในส่วนของ ชัตเตอร์ เดี๋ยว test ชัตเตอร์ B ก่อน Test ชัตเตอร์ B และ test F stop นะครับ F stop ทำงานนะ ผมจะปรับไว้ที่ 2.8 แล้วกัน เพราะเดี๋ยว test speed อื่นต่อ ไอตัวเนี้ยมันเวลาหมุนเนี่ยมันต้องกดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้นะ เพราะว่าบางท่านบอกว่าทำไมของเขาฝืดจังอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันต้องกดนะ มันจะกดแล้วถึงจะหมุนได้ ก็คือเวลาเลื่อนมันจะสัมพันธ์กัน นี่นะ เป็นทั้งสองด้านนะครับ ในกรณีที่กดแล้วมันหมุนไม่ไปเนี่ย ให้เช็คตัวกลไกที่อยู่ด้านหลังนี้นะ แล้วก็เช็คที่ชัตเตอร์ มาต่อมาผม test ที่ speed ชัตเตอร์ 1 speed ชัตเตอร์ 1 นะครับ แล้วฟิล์มก็ยังเดินอยู่นะ speed ชัตเตอร์ 1ต่อไป speed ชัตเตอร์ 2 ตัว F มันเลยไปนะครับ มันไม่ได้เลยหรอก มันไปไม่ถึงตะกี้ อยู่ระหว่างกลาง ตอนนี้เป็น 2 ที่ 2.8 นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ปึ๊บ แล้วฟิล์มก็ยังเดินอยู่นะ ต่อไปเป็น speed 5 หรือ speed 4 นั่นเอง เวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ยปุ๊บ ต้อง ย้อนกลับมาที่เดิมนะครับ ไม่จำเป็นต้องพับลงก็ได้ แต่ย้อนกลับมาที่เดิม ไม่งั้นจะกดชัตเตอร์ไม่ได้นะ ต่อไป speed 10 ขึ้นชัตเตอร์ Speed 10ต่อไปเป็น 25 ขึ้นชัตเตอร์ กด ต่อไปเป็น 50 timer ไอ ตัวนับฟิล์มก็ยังเดินอยู่นะครับ ต่อไปเป็น speed 100 มันเป็นชัตเตอร์แบบเก่านะครับ มันก็ จะนับเป็นตัวเลขแบบนี้นะ ปกติแล้ว speed 100นี้น่าจะ ถ้าของใหม่น่าจะเป็น 125 speed 100 นะครับ ต่อไปเป็น speed 250อีกเรื่องหนึ่งผมแนะนำให้เปลี่ยน speed ชัตเตอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นฟิล์มนะ อันนี้มันเป็นชัตเตอร์รุ่นเก่านะ ไม่งั้น อย่างเช่น speed 500 ถ้าขึ้นชัตเตอร์แล้วเนี่ย สมมุติเราอยู่ที่ speed 250 เนี่ย แล้ว ขึ้นชัตเตอร์ไปแล้ว แล้วทีนี้จะเปลี่ยน speed ชัตเตอร์เนี่ย มันจะแข็งนะครับ มันติดสปริง อันนี้เป็นปกตินะ ของตัวนี้เลยนะ ของชัตเตอร์รุ่นนี้ อันนี้ที่ 250 อีกทีเนาะ เผื่อ frame rate ตัวกล้องวิดีโอมันจับไม่ทันนะครับ 5 4 เปิดนะครับ ต่อไป เนี่ย speed 500 เนี่ย ผมแนะนำให้ ขึ้น เปลี่ยน speed ชัตเตอร์ก่อน แล้วค่อยขึ้นชัตเตอร์นะ ก็จะแข็งกว่าเดิมนิดนึง เพราะว่าส่วนหนึ่งติดสปริง speed ชัตเตอร์ 500 ครับ อีกทีนะ ครบ 12 เฟรมพอดี เปิดนะครับ ตามปกตินะ ทีนี้ตัว นับฟิล์มเนี่ยเลื่อนมาที่ 12 แล้ว ผม restart โดยการกดตรงนี้นะครับ มันก็คือเทียบเท่ากับ ปิดฝาหลังนั่นแหละ เห็นไหม เราจะต้องดังแก๊กด้วยนะ อันเนี้ยแก๊กเนี่ยคือปลดกลไกให้ตัว นับฟิล์มมัน เดินได้ต่อนะครับ ส่วน ตัว timer เนี่ย ขึ้นชัตเตอร์ ปึ๊บ เนี่ย ปกติมันจะต้องดีดกลับไป แต่ทีนี้มันติดตามที่ผมบอกนะ มันไม่มีแผ่น shim มา ให้เราเลื่อนกลับ นะครับ เลื่อนกลับเสร็จทีเนี้ย timer ใช้ได้ตามปกติละ เนี่ย ก็คือมันทำงานนะ คือตัวกลไก timer เนี่ย ไม่ได้ติดอะไรเลย ติดเพียงแค่ว่าไม่มีแผ่นชิมรองน็อตทั้ง 6 ตัวเนี่ย เท่านั้นนะครับ อื่นๆก็ ไม่มีอะไรละ โฟกัสก็ใส่จระบีใหม่ไปให้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยงอ ผมเคาะออกมาให้ละ ตอนแรกมันงอบุบเข้าไปนะ พวกนี้ก็ทำความสะอาดให้แล้ว ส่วนสีตรงนี้ผมทำไม่ได้นะ มันเป็นสีที่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่สีที่แบบ เพ้นเอานะครับ มันเหมือนกับรมดำมานะ โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ หนังตรงนี้มีมานะครับ แต่ผมยังไม่ได้ติดไปให้ อยู่อย่างนี้สิ หนังด้านนี้มีมา แต่ด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ย เปลือยมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของน็อตตัวนี้ ไม่ต้องไปหมุนมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ถูกปรับตั้งไว้แล้ว คือจริงๆอ่ะ มันจะถูกไขไปจนสุดเนี่ยแหละ แต่ตัวนี้คือมันงอนะครับ เขาก็เลยไขมาแบบหลวมๆ พอไขมาหลวมๆเนี่ย มันก็เลยทำงานผิดปกติไป ตอนนี้ผมเคาะให้มันตรงแล้ว ตรงในระดับหนึ่งอะแหละ อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ไปไขมันนะ เท่านั้นแหละ เพราะว่าถ้าไขอีกเนี่ยมันอาจจะติดขัดได้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ให้มันใช้งานได้แล้ว ส่วนแผ่นชิมที่เป็นสีม่วงๆเนี่ย คือของเก่ามันไม่มีมานะ อันนี้ผมใส่เพิ่มเข้าไปให้นะ ปกติมันจะมีแผ่นชิมเพื่อที่จะ ไม่ให้ก้านตัวนี้หลวมเกินไปนะครับ แต่ของเดิมมันไม่มีมา ผมก็เลยใส่เป็นโฟมไปให้นะ อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ คือตอนนี้ตัวกล้องทำงาน ตัวเลนส์ด้านบนมีฝ้าล้างออกให้แล้ว ก็ เหลือแต่ฝ้าบางๆนะครับ ย้ำนะครับว่าโฟกัสด้านบนเนี่ยเช็คแล้ว แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็เช็คแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค อื่นๆไม่มีอะไรละ ก็ถ้าลูกค้าเจ้าของกล้องสงสัยในส่วนไหนก็ โทรเข้ามาได้นะครับ หรือ inbox เข้ามาได้ แต่โทรน่าจะสะดวกกว่านะครับตอนนี้ โอเค ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ